สวัสดีครับ พบกับช่องยุ้ย ยูทูป นะครับ วันนี้ยุ้ยก็พามาดูสวนมะนาวนะครับ ตอนนี้เราอยู่สุขุมวิท101นะครับผมปุณณวิถี 17 นะครับ ก็เข้ามาดูสวนมะนาวนะครับ เนื่องจากไม่ได้ตัดหญ้านะครับช่วงนี้ เพราะร้อนมากครับเลยไม่ค่อยได้ตัดนะครับ <coughs> ครับเนี่ยก็ยาวแล้วครับวันนี้ก็ว่าจะเข้ามาตัดหญ้าสักหน่อยนะครับ เพราะมันยาวแล้วเดี๋ยวมันจะยาวไปมากกว่านี้ใกล้เข้าหน้าฝนแล้ว จริงๆก็เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ แต่ทำไมไม่รู้ว่า ฝนยังไม่ตกนะครับ ตกเป็นบางที่นะครับ ส่วนสุขุมวิทนี่ ไม่ค่อยตกเลยนะครับ เนี่ยครับหญ้าก็ ยาวแล้วครับ ไม่อยากให้ยาวไปมากกว่านี้นะครับ วันนี้พอดีว่างงานนะครับ ก็เลยจะมาตัดหญ้ากันหน่อย มาดูผลผลิตด้วยครับ มารดน้ำ ก็หลังจากตัดหญ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดหญ้าเสร็จก็ว่าจะรดน้ำสักหน่อยนะครับ ก็ยังมีออกลูกออกผลอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ดอกไม่ค่อยมีนะครับ ดอกไม่มีก็คือ ก็ยังจะไม่มีมะนาวนะครับ ถ้ามีดอกก็แสดงว่ามะนาวเริ่มจะมี อันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับ ก็มีอยู่ 2-3 เครือนะครับ ครับ เดี๋ยวยุ้ยก็เดี๋ยวจะไปเตรียมเครื่องมือก่อนนะครับ เครื่องมือตัดหญ้าก็เตรียม เครื่องตัดหญ้านะครับ มาตัด เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่า ตัดกี่นาทีนะครับ กว่าจะเสร็จในสวนนี้นะครับ ครับ หลังจาก ตัดไปได้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณ 40 นาทีนะครับ ก็เกือบเสร็จแล้วครับ ร้อนมากครับ ก็ต้องรีบตัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังจะมานะครับ เมฆเริ่มดำมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เมฆเริ่มดำมาแล้วครับ เดี๋ยวยุ้ยจะตัดอีกสักพักนึงนะครับ ตอนนี้เสร็จไปประมาณสัก 60% แล้วนะครับ โอ้ยร้อนมากครับ วันนี้แดดเปรี้ยงเลย ขนาดว่าฝนจะตกก็ยังร้อนอยู่นะครับ นี่นะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ น่าจะอีกสัก 30 นาทีก็น่าจะเสร็จนะครับ เพราะที่ตรงนี้ก็ประมาณ 200 กว่าตารางวานะครับ ประมาณ 280 นะครับ นะครับ เดี๋ยวผม ขอไปตัดต่อนะครับ เดี๋ยวตัดเสร็จจะมาให้ชมอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาตัดไปอีกก็ 30 นาทีนะครับ เป็นไงบ้างครับ กว่าจะเสร็จ เหงื่อแตกเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวยังมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งคาดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์นี้ขอแค่นี้ก่อน ไม่ไหวจริงๆครับ ร้อนครับ กว่าจะเสร็จ เพราะวันนี้มาคนเดียวด้วย อีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณ 200 กว่าตารางวาได้นะครับ ประมาณ 250 นะครับ ฝั่งนู้นจะเล็กกว่ากันนิดนึงครับ แต่จะโล่งกว่านี้นะครับ ฝั่งนี้จะมีบ้านพักอยู่นะครับ นี่นะครับ เหลืออีกหน่อยเดียว อันนี้เราก็ชำกิ่งไว้นะครับ เผื่อไว้จะขยายแปลงได้อีกนะครับ ชำไว้รากก็พอจะมีแล้วนะครับ นี่นะครับ รากก็เริ่มจะมีแล้วนะครับนี่รากออกมาแล้วครับ ขาวๆที่เหมือนเส้นด้ายนะครับ รากเริ่มออกแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เราไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวขอไปเก็บมะนาวก่อนนะครับ นี่ได้มะนาวมานะครับ ได้มาหนึ่งกระแป๋ง วันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ